โอเค ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ทุกคนเริ่มใช้ Line มาเนี่ย ทราบไหมฮะว่า Line มีมาตั้งกี่ปีแล้วนะครับ ตรงนี้บอกว่ามีประมาณ สิบ ปีมาแล้วนะครับ ถ้าใครถ้าใครนึกออกนะครับ วันก่อนผมเลยนั่งนึกอยู่ว่าผมใช้ Line ตั้งแต่ปีไหน ครับ ก็ต้องย้อนกลับไป
แล้วนึกออกไหมคะ <chuckles> แล้วนึกออกไหมคะสรุป
ครับ ก็นึกนึกออกครับ นับดู อ๋อ ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วเหมือนกันนะครับเพราะตั้งแต่เริ่มมา
โอเคค่ะ
ครับ
<chuckles>
ก็ยอดยอดในประเทศไทยนะครับ มียอดผู้ใช้ Line อยู่ก็ประมาณ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านรายแล้วนะครับ ห้าสิบ Account นะครับ ก็ทุกคนก็หลักๆก็จะเป็นคุยกันนะครับ แล้วก็แชทกัน ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันฟรีอย่างที่บอกนะครับ ทุกคนใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าคนที่มองเห็นโอกาสเนี่ยเขาก็นำไปต่อยอดได้ว่าเอาไปเอาไปใช้ เอา Line ไปใช้ทำมาหากินได้นะครับ นอกจากเรา พวกเราที่ทำงานกันก็เราก็ใช้เป็น Line กลุ่มในการทำงาน